สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอ้อนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะยังคงอยู่ในเรื่องของการใช้เมาส์นะคะ เราจะมาฝึกการใช้เมาส์ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูอ้อให้เด็กๆนั้นไปวาดภาพนะคะ โดยการใช้โปรแกรม Paint ใช่ไหมคะ มีน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ฝึกฝนนะคะ ก็ถ้าอุปกรณ์มีนะคะ ก็ลองฝึกลองวาดลองจับเมาส์นะคะ จะได้เก่งๆนะคะเด็กๆในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของการใช้เมาส์ค่ะ วันนี้ Teacher อ้อก็จะพาเด็กๆนั้นไปทำกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ โดยการที่เรานั้นจะต้องจับเมาส์นะคะ แล้วก็ฝึกปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าการใช้เมาส์ที่คุณครูอ้อพูดถึงนั้นนะคะ คือการทำอะไรนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะยัง อยู่ในเรื่องของการใช้เมาส์ ซึ่งตัวโปรแกรมนี้คุณครูอ้อเคยให้เด็กๆนั้นเข้าไปใช้งานแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้าโปรแกรมให้นะคะ ใช้ได้ทั้งโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็ตัว โทรศัพท์นะคะ ใครที่มีโน้ตบุ๊กนะคะ ลองใช้โน้ตบุ๊กนะคะ จะได้เป็นการฝึกเมาส์ไปด้วยนะคะ ฝึกการจับ แต่ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ยังไม่มีก็ให้เด็กๆนั้นฝึกเล่นนะคะแล้วก็เป็นการทดสอบความสามารถตัวเองด้วยนะคะ โดยการ พิมพ์เข้าไปที่ code นะคะ .org ค่ะ ขอโทษนะคะ code.org นะคะ code.org enter เข้าไปเลยค่ะ ตัวโปรแกรมนี้นะคะ ยังจำได้หรือเปล่า ก็คลิกเข้ามาที่นักเรียนนะคะ แล้วเลื่อนเมาส์ลงมาค่ะน้องๆนะคะ จับเมาส์แล้วเลื่อนตรงปุ่มตรงกลางระหว่าง ปุ่มคลิกซ้ายกับขวานะคะ จะมีที่ให้เลื่อนเมาส์อยู่ ก็คลิกมาที่อายุ 4-6 ปีของเรานะคะ คอร์สที่ 1 วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ ก็ขยายให้ดูนะคะ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของ หมายเลข 4 นะคะ บทเรียนที่ 4 เขาวงกตการจัดลำดับค่ะ การจัดลำดับนะคะ เด็กๆลองคลิกเข้าไปยูนิตแรกนะคะ หน่วยที่ 1 เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ตรง วิดีโอนี้ก็สามารถคลิกออกไปได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาลองใช้เมาส์นะคะ คลิกคำสั่งนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เจ้านก Angry Bird ตัวนี้นะคะ ขยับไปหาเจ้าหมูนะคะ เจ้าหมูเกเรอยู่ตรงนี้ค่ะ สีเขียวนะคะ เจ้าหมูเกเรคือปุ่ม ตัวหมูสีเขียวนะคะ โดยวิธีการใช้งานนะคะเด็กๆสังเกตการเคลื่อนเมาส์ของคุณครูด้วยนะคะและก็ให้เด็กๆสังเกตว่า เราต้องเดินกี่ช่องเพื่อที่จะ ไปหาเจ้าหมูเขียวนะคะเราต้องเดินกี่ช่องแล้วก็มาสังเกตกล่องเครื่องมือค่ะกล่องเครื่องมือตัว N นะคะชี้ขึ้นไปข้างบนก็คือพาฉันเดินไปทิศเหนือ1ช่อง ตัว S นะคะตัว S ก็เป็นการที่พาฉันเดินไปข้างล่างนะคะทิศใต้1ช่อง ถ้าเป็นตัว E นะคะพาฉันเดินไปทางทิศตะวันออก1ช่องทิศตะวันออกก็คืออยู่ทางขวามือของเราและ W ค่ะพาฉันเดินไปทางทิศตะวันตก1ช่องถ้าเด็กๆเข้าใจทิศนะคะก็จะสามารถสั่งให้เจ้านกนะคะไปหาเจ้าหมูได้ เด็กสังเกตนะคะตัวนี้ข้อนี้นะคะคิดช่วยคุณครูอ้อหน่อยต้องใช้คำสั่งอะไรคะเด็กๆ เราจะต้องใช้ตัว W ใช่ไหมคะเด็กๆจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเอาเมาส์นะคะมาวางไว้ที่ตัวลูกศร เมาส์จากที่เป็น ตัวลูกศรแบบนี้นะคะเมื่อเอามาวางไว้ตรงคำสั่ง เมาส์จะกลายเป็นรูปมือค่ะ แล้วเราก็ทำการคลิกเมาส์ค่ะเห็นไหมคะเด็กๆสังเกตว่าเวลาคลิกเมาส์เมาส์ของครูอ้อจะกำกำปั้นแบบนี้นะคะเมื่อเราคลิกแล้วลากค่ะ เอามาวางต่อปุ่มสีส้ม ถ้าเด็กๆวางไม่ตรงสีส้มนะคะคำสั่งก็จะทำไม่สำเร็จนะคะก็จะไม่มีการทำงานตามคำสั่งใดๆนะคะต้องเอาเขามาวางไว้ที่ ต่อกับสีส้มนะคะแล้วก็ครูอ้อบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะเดินไป2ช่องนะคะเด็กๆนับช่องดู แบบนี้เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะก็ให้ใช้เมาส์นั้นมาคลิกที่เริ่มต้นนะคะเริ่มสังเกตนะคะ เป็นยังไงคะเจ้านกนะคะก็สามารถเดินไปหาเจ้าหมูได้ นะคะเมื่อเสร็จแล้วก็สามารถที่จะคลิกไป step ที่2ได้เลยค่ะ ข้อที่2นะคะ ข้อที่2เด็กๆก็ดูอีกว่าเอ๊ะ ในกล่องคำสั่งกล่องเครื่องมือมีอะไรบ้างนะคะยังเป็นคำสั่งเดิมและ นกนั้นต้องเดินไปหาหมูเขียวทิศทางไหน นะคะทิศทางไหนให้เด็กๆทำไปเรื่อยๆนะคะครูอ้อสาธิตอีกหนึ่งข้อนะคะครูอ้อบอกว่าเอ๊ะเราอยู่ฝั่งซ้ายนะคะดูว่านกหันหน้าไปทางไหนแล้วตัวหมูอยู่ไหนก็ให้ใช้คำสั่ง ครูอ้อบอกน่าจะไปทางนี้2ครั้งนะคะเราก็กดเริ่ม ทำแบบนี้นะคะ เรื่อยๆไปจนถึงข้อที่ น่าจะมี 15 ข้อนะคะ EP 15 ใครเสร็จแล้วก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วส่งให้คุณครูอ้อ ใครแคปไม่ได้ ใครใช้โน้ตบุ๊กก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาที่คุณครูนะคะ ใครที่ยังไม่ได้แอดไลน์คุณครูนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ sarocha 2528 นะคะ แล้วก็ส่งงานมาให้คุณครูอ้อนะคะ คุณครูอ้อจะดูว่า เอ๊ะ มีใครเข้ามาเรียนในคาบนี้ครูอ้อบ้าง หรือถ้าอยากทักทายคุณครูอ้อนะคะ สามารถเม้นเข้าไปคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วบอกว่าเป็นน้องอะไรนะคะ อยู่ห้องไหนเรียน วิชานี้แล้วนะคะ ก็มาแนะนำทักทายตัวเองได้นะคะ สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ อย่าลืมนำไปฝึกปฏิบัตินะคะ เด็กๆวันนี้คุณครูอ้อจะสั่งแค่ให้เด็กๆไปฝึกปฏิบัตินะคะ ไม่มีใบงานนะคะ แต่ขอให้ถ่ายรูปมาส่งว่า เอ๊ะ หนูทำได้จริงๆ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเด็กๆ ไว้เจอกับครูอ้อใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ